ฮัลโหลทุกคนวันนี้เจนจะพาทุกคนมาดูมะเดื่อฝรั่งนะคะ ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังออกเยอะมากเลยเนาะแล้วก็แบบว่า นั่นแหละถ้าเกิดว่าเรากินไม่ทันมันอาจจะแบบ คือก็คือไม่ได้กินนะคะ ทุกคนเพราะว่าจะมีแบบว่าพวกเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวแตนหรอตัวผึ้งอะไรเงี้ยมากินนะเราก็เลยต้องนั่นแหละจะพาทุกคนมาดูนะคะว่าอุ้ยทุกคนเห็นมดป่ะตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งมดมดมด ก็คือประมาณนี้นะคะ ทุกคนช่วงนี้คือออกหนักมากๆเลยเนาะ อันนี้นะทุกคน ลูกแรกลูกสองที่เราเห็นเนาะแล้วก็ลูกสามข้างบนทุกคนเห็นปะเจนไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าแต่คือสี ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตรงนั้นนะทุกคนก็คืออีกลูกหนึ่งอยู่ด้านในอีกทุกคนเดี๋ยวเจนจะซูมให้ดูเห็นไหม ด้านในตรงนั้นเรามาดูกันเลยว่าจะได้กี่ลูกนะเดี๋ยวเจนจะมาชิมให้ทุกคนดูด้วยเนาะว่ามันเป็นแบบว่ายังไงแล้วก็มันอร่อยไหมเนาะเจนไม่มั่นใจว่าที่ไทยเขามีกันไหมนะทุกคนมันปลูกได้ไหมที่ไทยเจนไม่ตอนอยู่ที่ไทยไม่เคยเห็นนะ เจนไม่รู้ว่าเขาปลูกกัน ยังไงเนาะแต่คืออยู่ที่นี่เป็นเจนคิดว่าทุกบ้านน่าจะมีนั่นแหละเอาจริงๆ มาดูกันทุกคนทุกคนเห็นป้าลูกนี้โอ้โหตรงนี้หนักมากหนักมากตรงนี้หนักมากทุกคนดู ทุกคนดู เจนจะมาเล่าให้ฟังก็คือตอนช่วงที่ไปอยู่ทะเลนะทุกคนตอนไปเที่ยวทะเลเจนเห็นตรง ตามทางอะไรเงี้ยมันจะมีอีกมันจะเขาเรียกว่าอะไรมะเดื่อเหมือนกันมะเดื่อฝรั่งแต่จะเป็นอีกพันหนึ่งพันลูกเล็กๆทุกคนหวานมากด้านในเหมือนเป็นน้ำผึ้งอ่ะทุกคน แล้วอย่างนี้ดูทุกคนดูลักษณะสีมัน เป็นประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็อีกตรงไหนอีกเอ่ยลูกนี้ก็มีนะดูดิ ดูทุกคนคือลักษณะน่าทานมากเนาะ ฝั่งนี้มีอีกตรงนี้ลูกหนึ่ง เห็นปะ เดี๋ยวเจนให้ดู โอ้โหทุกคนลูกนี้ดูเป็นแบบว่าสีกำลังน่าทานนะคะมะเดื่อฝรั่ง มีอีกตรงไหนเอ่ยตรงนึงด้านในก็มีนะทุกคนเจนเดี๋ยวเจนจะมาทานให้ทุกคนดูโอ้โหข้างบนทุกคนอันนี้เจนมั่นใจ 100% ว่า ตรงนี้อันนี้คือน่าจะหวานแน่เลย ดูดิ ทุกคนดู เดี๋ยวเจนจะมาทานให้ทุกคนดูเนาะว่าเป็นยังไงมะเดื่อฝรั่งนะทุกคนอยู่กับเจนแล้วนะคะที่คนอยู่ใต้ต้นมะเดื่อฝรั่งนะก็คือขณะนี้เป็นเวลาค่อนข้างที่จะเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะคะช่วงนี้บอกอารมณ์ยากกับการ บอกอากาศค่อนข้างจะยากของช่วงเดือนนี้นะทุกคนเจนจะพาทุกคนเนี่ยมาชิมนะคะมะเดื่อฝรั่งว่าจะเป็นลักษณะยังไงที่บ้านมั่นใจทุกคนว่าถ้ามาอยู่ที่ยุโรปนะอยู่แถบประเทศที่เจนอยู่คือประเทศสโลเวเนียก็คือแบบทุกบ้านเจนว่าน่าจะมีติดบ้านกันทุกคนนะนั่นแหละเดี๋ยวเจนจะมาชิมให้ทุกคนดูว่ามันเป็นลักษณะยังไงเนาะแล้วก็มันจะหวานแค่ไหนหรือมันจะอร่อยป้าอะไรเงี้ยเรามาดูกันอันดับแรกขอเจนเช็คก่อนเนาะว่าจะเอาลูกไหนดีเพราะทุกลูกมันน่ากินมากทุกคนเดี๋ยวเจนจะเลือกลูกหนึ่งลูกที่มันแบบน่าจะอร่อยที่สุดเดี๋ยวเจนเลือกลูกหนึ่ง ลูกข้างบนตรงนี้ก็ได้ ทุกคนเห็นสีไหมสีกำลังแบบ กำลังน่าทานหน่อยจริงๆมาดูกันเนาะคนมะเดื่อปี 2022 เนาะว่าจะเป็นยังไงช่วงแรกเจนขอบอกก่อนนะก็คือมีช่วงหนึ่งประมาณช่วงต้นเดือนหรือประมาณ เดือนที่แล้วนะคะทุกคนมันจะเป็นช่วงที่แบบ คือสีประมาณเนี้ยทุกคนแต่คือด้านในมันยังเหมือนแบบยังไม่สุกอะไรเงี้ยแต่คือมันนิ่มนะแล้วก็คือมันเป็นแบบยังไม่ได้รสชาติดีแต่คือช่วงนี้เป็นรอบที่2นะทุกคนเจนว่าแบบว่ามันกำลังน่าจะเป็นช่วงที่แบบ น่าจะอร่อยกว่าช่วงรอบแรกที่แบบที่ผ่านมานะเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ มา ทุกคน หวานมาก ทุกคนถ้า1เต็ม10เจนให้ประมาณ ไม่ใช่ว่าเป็นผลไม้ที่อร่อยที่สุดทุกคนเก็ตไหมแต่คือมันหวานแต่คือเจนไม่ได้ชอบขนาดนั้นถ้าจะแบบจะให้เต็ม10แต่คือ1เต็ม10เจนขอให้ประมาณ8แล้วกัน คืออร่อยอร่อยนะก็คือเป็นหนึบหนึบ หวานแล้วก็กรอบนะคะทุกคนมันไม่ได้กรอบแบบกรอบขนาดนั้นแต่คือแบบ ข้างนอกมันผิวเนื้อมันด้านนอกจะเป็นกรอบๆแข็งๆนิดนึงเนาะพันธุ์ที่บ้านเจนนะแล้วก็ ข้างในจะหวานหอมแล้วก็เหมือนเรากินน้ำผึ้งอ่ะทุกคนแบบอร่อยเจนค่อนข้างที่จะอร่อยแต่คือไม่ได้ให้เต็ม10สำหรับมะเดื่อก็จะมีประมาณนี้ค่ะมะเดื่อฝรั่งที่บ้านเจนเนาะสำหรับปี 2022 นะคะแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนกันยายนนะ ก็จะประมาณนี้ของปีนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเจนจะพาทุกคนเนี่ยไปดูอีกผลไม้ชนิดหนึ่งที่เจนชอบเหมือนกันเนาะแล้วก็นั่นแหละปีนี้คือเกิดเยอะมากคือ สุดๆดกมากนะทุกคน ดกอีหลีเด้อภาษาอีสานเนาะเดี๋ยวเจนจะพาทุกคนไปดูเนาะว่าเป็นยังไงทุกคนวันนี้คืออากาศดีมากคือข้างนอกอย่างเงี้ยอากาศแบบ ไม่แดดแล้วก็อากาศค่อนข้างจะเย็นแต่ไม่ได้เย็นจัดนะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวเจนจะให้ทุกคนดู อันนี้คือผลไม้ที่เจนชอบมากก็คือเป็นเกมเจนไม่รู้ว่า ภาษาไทยที่ไทยมันมีไหมเนาะตั้งแต่เจนอยู่ที่ไทยมาไม่เคยได้กินเนาะก็คือเป็นเหมือน กีวีลูกเล็กๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเจนให้ดูภาพทุกคนเห็นปะ ประมาณนี้นะคะทุกคนคือกีวีลูกเล็กมากทุกคนเจนขอโทษนะคะที่เสียงไก่ที่บ้านนะคะไก่คือน้องไก่เวลาออกมาด้านนอกเนี่ยตื่นเต้นมากตื่นเต้นแทนเจนนะเดี๋ยวเจนจะให้ดูอันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่ลูกนี้ยังไม่สุกนะ ยังไม่ได้สุกดีเท่าไหร่ เศร้า ยะ แล้ววันก่อนนะคะเจนกับแฟนเจนกับครอบครัวเนาะก็คือเอาตะข่ายนะคะมาคลุมด้านล่างไว้เพราะว่าถ้าเกิดมันตกมาเงี้ยมันสีเหมือนหญ้าได้ไหมมันสีเขียวแล้วมันหาไม่เจอนะทุกคนเจนก็เลยเอามาคลุมไว้แบบนี้เวลามันตกลงมาทุกคนก็สามารถเก็บทานได้เลยเนาะคือมันดกอะไรปีนี้ดกมากคือปีก่อนยังไม่ขนาดนี้นะทุกคน ดูดิ น้องไก่ก็พอน้องไก่นะคะทุกคน เจนก็ยิ่งนั่งลงต่ำยิ่ง นะ คือลูกเล็กมากทุกคนไม่ได้ลูกใหญ่แบบ นั้นนะแต่คือเป็นกีวีพันธุ์เล็กไหมเจนเรียกแบบนี้ดีกว่าเจนไม่รู้ว่าชื่อจริงๆมันเรียกว่ายังไงแต่คือกีวีพันธุ์เล็กไหมพันธุ์เล็กๆแบบพันธุ์ไม่โตอ่ะทุกคน อีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวเจนจะมาทานให้ทุกคนดูเนาะว่ารสชาติเป็นเหมือนกีวีพันธุ์ใหญ่ไหมเนาะ เดี๋ยวเจนมี3ลูกเดี๋ยวเจนจะมาชิมให้ทุกคนดูใต้ต้นกีวีพันธุ์เล็กๆนี้เองนะคะทุกคน มาทุกคนเราจะมาทานกีวีพันธุ์เล็กให้ทุกคนดูนะ ว่าจะอร่อยไหมรสชาติเป็นเหมือนกีวีพันธุ์ใหญ่หรือเปล่าแล้วก็เป็นยังไงมาดูกันเนาะแล้วจะให้กี่คะแนน หวานอมเปรี้ยวทุกคนไม่ได้แบบหวาน ขนาดนั้นแต่คือหวานอมเปรี้ยวเป็นประมาณนี้ เหมือนกีวีทุกคนแต่คือเป็นกีวีพันธุ์เล็กอะเอาจริงๆ ถ้าให้คะแนนตั้งแต่ เดี๋ยวขอรู้ปุ๊บเดี๋ยวขอเรื่อง มา อีกอันนี้ ให้คะแนน1 เต็ม 10มะเดื่อฝรั่งเจนให้แล้วเนาะ8 เต็ม 8.5 อันนี้เจนรู้สึกว่าชอบมากกว่าเพราะแบบ มันเปรี้ยวนิดนึงอะเจนว่าแล้วก็มันสามารถทานได้มากกว่ามะเดื่อฝรั่งเนาะเจนก็เลยน่าจะให้ประมาณ9นะคะทุกคน มีอีกสิ่งหนึ่งนะคะทุกคนที่เจนอยากจะพาทุกคนมาดูนะก็คือ เดี๋ยวเจนจะพาทุกคนมาดูมันคืออะไร ที่บ้านเจนมีต้นกล้วยนะคะทุกคนแล้วคือต้นกล้วยมันออกเขาเรียกว่าอะไรเป็นปีกล้วยถูกไหมเขาเอิ้นว่าปีกล้วยนะคะทุกคนก็คือว่าแบบมันขึ้นอยู่บ้านแม่นบ่ล่ะบัดทีนี้นะ บ่รู้คือกันว่า มันสิเฮ็ดกินแบบได้จั่งใดเพราะว่าอยู่บ้านยายอยู่บ้านคืออยู่ทางบ้านยายแม่นบ่เขาเจ้าก็สิแบบว่าพากันเฮ็ดแบบว่าเอิ้นว่าจั่งใดล่ะหมกบ่หมกปีบ่ทุกคน ว่าจะลองเฮ็ดเบิ่งนะแต่ว่าปีนี้บ่ได้ปลูกอันต้นผักอีตู่บัดทีนี้มันก็เลยแบบว่าเป็น แต่ว่าเฮ็ดหมกปีนี่มันต้องใส่ผักอีตู่แม่นบ่บัดทีนี้นั่นล่ะก็เลยบ่ได้ปลูกผักอีตู่ก็เลยว่า น่าจะบ่ได้เฮ็ดดอกหมกปีปีนี้อาจจะเฮ็ดเป็นเมนูที่ว่าฝรั่งเขากินนำได้นะหมกปีก่อนเนาะเฮ็ดแล้วบัดทีนี้แฟนถามว่าเฮ็ดอิหยังพะนะปีกล้วยมันกินได้อยู่บ่มันสิบ่ตายเบี้ยบ่พะนะกันละแล้วปีนี้นะ จะพามาเบิ่งนะคะ ทุกคน ปลีกล้วยปีนี้เป็นจั่งใดเนาะ ปีนี้มันขึ้นใหญ่กว่าทุกปีเลยทุกคน เอาอีหลี ปีกายนี่บ่ใหญ่ส่ำนี้ แต่ปีนี้รู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเนาะ เรามาสิมาเบิ่งกันว่าปลีกล้วยเป็นจั่งใดนะคะ ปลีกล้วยฝรั่ง เห็นบ่ทุกคน ปลีกล้วยฝรั่ง ปีนี้นี่มันใหญ่กว่าปีก่อนเด้ เห็นบ่ต้นน้อยๆ ครอบครัวแฟนกับแฟนว่า อิหยังก็มันสิขึ้นอยู่เด้อว่าซั่น ถ้าปล่อยมันอีกจักหน่อยมันอาจจะกล้วยเหลืองขึ้นพะนะ แต่เราก็บ่รู้ดอกมันสิเป็นพันธุ์กินบ่ได้จั่งใดบ่รู้ ต้นกล้วยอันน้อยๆนี่ แต่ว่าปลีกล้วยนี่มันกินได้อยู่ เพราะปีกายก็เคยเฮ็ด ใบกล้วยก็มีนะคะ ว่ามันใบกล้วย ใบตอง เอามาไว้เฮ็ดขนมเฮ็ดได้อยู่เด้อทุกคน ปีนี้ขอพูดภาษาไทยนิดนึง ภาษากลางนะคะ ปีนี้ต้นกล้วยปีใหญ่กว่าทุกปีนะทุกคน คือขึ้นมาเยอะมาก หน่อลงเล็กๆอะไรเงี้ย ก็ดูทุกคน ใบใหญ่มาก ใบเยอะมาก ทำขนม ทำหมก ทำได้ทุกอย่างนะคะทุกคน เนี่ย ดูใบนี้ใบใหญ่ เจนชอบ ดูด้านในอีกสิ ด้านในก็มีอ่ะทุกคน คือปีนี้ใหญ่มาก อันนี้คือต้นเล็กๆของเขานะคะทุกคน ต้นเล็กๆกำลังเกิดขึ้นเยอะเลยเนาะ ดูสิ มักหลายเด้อทุกคน ปลีกล้วย ต้นกล้วย มักหลาย เฮ็ดได้ซุอย่าง เฮ็ดได้ซุสิ่งอีหลี ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับเจนพาทุกคนมาดูผ่านๆเฉยๆ คือพาทุกคนมาชิมมะเดื่อฝรั่งนะคะ แล้วก็ชิมกีวีพันธุ์เล็กเนาะ แล้วก็พามาดูต้นกล้วยนะคะทุกคน ก็มีแค่นี้สำหรับวันนี้ ไว้ยังไงเจอกันในคลิปหน้านะคะ ไว้จั่งใดถ้าผู้ใดเบิ่งอยู่ก็ติดตามซอยเจนเด้อ กด Subscribe ให้นิดนึงเนาะ เป็นกำลังใจให้แหน่ นั่นล่ะ พาทุกคนมาเบิ่งบักเดื่อฝรั่งบ่ แล้วก็มีกีวีพันธุ์น้อยว่าซั่นเขาเอิ้น แล้วก็มีต้นกล้วยนะคะ มาเบิ่ง พาเบิ่งปลีกล้วยนำเด้อ ไว้จั่งใดก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะ แล้วก็ขอบคุณหลายที่ทุกคนเบิ่งจบ ไว้จั่งใดเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ